แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว เอ ยู สกุลเงิน เอ ยู นั้นมีโซนแนวต้านอยู่ที่โซนราคา ศูนย์จุดหกหกสองศูนย์ห้า โซนแนวต้านที่สองนั้นจะอยู่ที่โซนราคา ศูนย์จุดหกหกสามหกหก โซนแนวรับนั้นจะอยู่ที่โซนราคา ศูนย์จุดหกห้าสี่ห้าห้า โซนแนวรับที่สองนั้นจะอยู่ที่โซนราคา ศูนย์จุดหกห้าสองเก้าสาม กลยุทธ์ในการเทรดฝั่ง sell นั้นเราจะรอสัญญาณเนี่ยขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่หนึ่งหรือว่าขึ้นมาทดสอบที่โซนแนวต้านที่สอง รอสัญญาณแท่งเทียนกับตัว พี เอ Sell Sell กลับลงมาเก็บ ที พี ที่ราคา ศูนย์จุดหกห้าแปดสามศูนย์ Stop Loss นั้นอยู่ที่โซนราคา ศูนย์จุดหกหกสี่สามเจ็ด กลยุทธ์ในการเล่นฝั่ง buy นั้นรอสัญญาณลงมาทดสอบที่โซนแนวรับ ที่หนึ่งหรือว่าลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่สอง รอสัญญาณกับตัวแท่งเทียน พี เอ buy เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียนกับตัว พี เอ buy เราจะ buy กลับขึ้นมาเก็บ ที พี ที่ราคา ศูนย์จุดหกห้าแปดสามศูนย์ Stop Loss นั้นอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดหกห้าสองสองสาม ชุดนี้ก็เป็นแผนเทรดฝั่ง sell และฝั่ง buy ในคู่สกุลเงินของตัว เอ ยู